สวัสดีค่ะ วันนี้ขอหยิบบทสัมภาษณ์ของลุคชอมาฝากนะคะ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
ซึ่งลุคชอก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่าสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ จะแค่ top four เท่านั้นไม่พอนะคะ ในแต่ละซีซั่นเนี่ย จะต้องได้แชมป์รายการอื่นๆ ติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะคะ ซึ่งส่วนตัวก็เห็นด้วยกับลุคชอนะคะ ว่าเราควรที่จะได้แชมป์สักรายการหนึ่งหรืออะไรเงี้ยนอกจาก top four นะคะเออแต่ว่าอีกมุมนึงนะคะโดยส่วนตัวก็เข้าใจว่าสโมสรยังอยู่ในจุดที่ต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรอยู่นะคะ แล้วก็สโมสรอื่นๆเพื่อนร่วมลีกของเรานะคะ ก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็พัฒนากันขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะคว้าแชมป์อะไรสักรายการหนึ่งมันก็ไม่ง่ายนะคะ แต่เชื่อว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะ ก็รอวันนั้นเหมือนกันนะคะเชื่อว่าแฟนผีทุกคนก็รอวันนั้นเหมือนกันนะคะ ก็เอาใจช่วยซึ่งกันและกันนะคะ